สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้หัวใจถวายเกาหลีชื่อชมยกนิ้วให้โมเมชนะ CS ข้อที่2นะครับโมเมจะได้รับค่าเหนื่อยเท่าไหร่ถึง2ล้านกว่านะครับ 3. โลโก้ข้างๆแขนทีมโมเมแต่ละคนหมายถึงอะไรนะครับ โอเครับผู้ชม ผมพิการหูไม่ได้ยินสองข้างพูดไม่ชัดค่อยๆฟังนะครับหรือมีภาพกีฬาและมีอ่านข้อความไปด้วยครับ เมื่อวันพุธที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมาผลการแข่งขัน วีลีกเกาหลีใต้ 2045 CS ทาเดนแพ้โบเบ ชิชอบไอพาน 2-3 เช็คนะครับ เกือบกลับแต่กลับมาได้สุดยอดมันมากไอพานชนะ CS แบบตื่นเต้นมากๆนะครับมันต่อมันแต้มต่อแต้มเธอเล่นทันก็ชานเล การกลับมาของชินว่า ทำให้เกมสนุกมันมากกองเชียร์ก็หัวใจจะวาย รู้สุดๆจริงๆแล้วอ่ะเสียดายเช็ค4มาก สาวไอผานเกือบจะพลิกชนะได้แล้ว โค้ชของทีมไอผานชื่นชมโมเมการกลับมาลีกของเกาหลีครั้งนี้ บอกเลยว่าปันสุดยอดสำหรับ โมเมเพราะล่าสุดของทีมไอผาน ทันทำการของโมเมได้ออกมาชุ่ม ตัวของปีหลังข่าวไทยรายนี้ ว่าพัฒนาขึ้นมาก ผ่านตั้งแต่ที่เธอเข้ามาเล่นในซีซั่นก่อน และ ยังเผยว่าเกมรับของตัวโมเม นั้นดีขึ้นมาก โดยในเกมล่าสุดโมเมทำได้ 19 แต้ม หลังจากฝึกซ้อมกับทีมเพียงแค่ไม่กี่วันว่า ร่างกายปรับตัวได้เร็วขึ้น ทีมไอผานโมเมตัวหนังสือสหรัฐหรือเป็นโลโก้ ข้างแขนของนักกีฬาแต่ละคนหมายถึงอะไรครับสปอนเซอร์ของธนาคาร EB ฮานา8นะครับ ค่าเหนื่อยของโมเมอาชาหลังจากที่ตัดสินใจ กลับมาสู้ทีมไอพาน ในลีกประเทศเกาหลี โดยปกติค่าตัวของผู้เล่น โควตาเอเชียจะอยู่ที่ปีละ 5,200,000 ล้านบาทนะครับ เพราะผู้เล่นที่อยู่ในลีกมากกว่า1 ปี แต่ว่าตัวของโมเมเข้ามาในลีกกลางคันนั้นเท่ากับตัวว่าอย่างน้อย ตัวของโมเมจะได้รับค่าเหนื่อยสูงสุด 2.5 ล้านนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นอีกด้วย คิดว่า เกาหลีดึงกลับมาขนาดนี้มันต้องมีเรื่องพิเศษค่าเหนื่อยโบนัสไม่ธรรมดานะครับ น่าจะพอๆกับโรมาเนียน โมเมเขาเป็นคนช่างฝัน คนล่าหวังฝันเขาสำเร็จได้เล่นในเอเชีย เล่นใน ลีกที่มีพี่สาวอย่างน้องสองวิภาวี ได้เล่นกับทีมที่มีนักกีฬาทีมชาติ ในทีมถึง3ชาติไทยด้วยกัน สายตาใบหน้าการเล่นภาษากาย แบนแรกสอบผ่านถนัด วันเล่นเกาหลีคืนเวลานอน ที่ลีกโรมาเนียนก็ต่าง ข้อมูลจากช่อง แอปต่างๆสายวอลเลย์บอล วันพุธที่ 11 ธันวาคม ปี 67 ว่าร่างกายปรับตัวได้เร็วขึ้นเข้ากับเวลาเกาหลีใต้ ดีมาก เป็นกำลังใจให้โมเม ต้องเน้นความมั่นใจละเอียดในทุกเกม พลาดน้อยที่สุดการอ่านเกมทำแต้มทุกคะแนน คุณภาพเชื่อโมเมทำได้ครับ นักตบสาวเกาหลีใต้นะครับ ชื่อฮัตโตมิ รูปผมสั้นน่ารัก สดใสนะครับอายุ 27 ความสูง 180 เซนแถมแรงหัวเสา ปัจจุบัน ทีมไอผานทีมเดียวกับน้องเมย์ เป็นเวลา 3 ปี 5 ตอบแทน 2.4 พันล้านวอนตกปีละ 8 ล้านวอน 5 ตัว 5 ล้านวอนและโบนัส 3 ล้านวอนนะครับ นะย้ายมาจาก CS ต่อไปนะครับทีมไอผ่านโมเมเจอศึกหนักทีมฮุนได น้องสองวิภาวีนะครับในวันที่ 15 ธันวาคม 67 เวลา 14 นาฬิกานะครับคู่นี้มันสนุกแน่นอนน่าดูติดตามเชียร์นะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน ผมต้นหนึ่งครับผมนักติดตามข่าวกีฬา ผมอยากจะบอกพี่น้องทุกคนเพื่อน ผมพิการไม่ได้ยินสองข้างเป็นตั้งแต่เกิดเด็กๆเลยครับตอนเด็กพูดไม่ได้เลย ตอนนี้ล่าสุดพูดได้แล้วแต่พูดไม่ชัด เวลาสื่อสารกันเรา ไม่ได้ยินผมใช้ดูอ่านปากเพื่อนทุกคนนะครับ ที่โดยปกติต้องอาศัยการอ่านปาก และสีหน้าทางอะไรประมาณนี้ครับ ผมพิการเป็นหนึ่งในประเทศไทยนักติดตามข่าวกีฬา พูดก็ไม่ชัด แต่ผู้ชมค่อยๆฟังนะครับ มีภาพกีฬาและมี ข้อความอ่านด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับผู้ชมฟังชอบอ่านกีฬาแบบนี้นะครับ ฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปกดติดตามเป็นกำลังใจผม พิการไม่ได้ยินครับ ขอบคุณครับ